ตอนนี้ประเทศในยุโรปหลายประเทศกำลังรับรู้กำลัง รู้สึกถึงปัญหาของการที่พวกเขารับผู้อพยพเข้ามาในประเทศนะคะ ประเทศในแถบยุโรปหลายประเทศกำลังได้รับผลกระทบ แล้วก็กำลังหามาตรการว่าจะทำยังไงในการที่จะทำให้พวกเขาออกจากประเทศของเราไปนะคะ เพราะว่า พอคนอพยพเข้าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยรัฐก็แบบพยายามจะเลี้ยงรัฐก็มีการให้มีงบประมาณในการเลี้ยงดูปูเสื่ออยู่ในจำนวนหนึ่งนะ มันไม่ได้อยู่สุขสบายหรอกนะคะ เขาก็ต้องหาวิธีในการจะปากกัดตีนถีบอยู่ให้รอดอะเพราะเราก็จะเห็นว่ามีคนที่เป็นคนไทย ลี้ภัยไปอยู่ที่ต่างประเทศในแถบยุโรปเนี่ยเราก็เห็นอยู่หลายคนเหมือนกัน แล้วเราก็เห็นว่าเขาก็ไม่ได้มีชีวิตสุขสบายสักเท่าไหร่หรอกก็ต้องไป ตากตำระกำลำบากไปตายเอาดาบหน้านะคะ แต่ก็ บางคนก็เลือกที่จะไปอยู่ในประเทศเหล่านั้นมากกว่าที่จะกลับมาสู่ประเทศของตัวเอง แต่ทีนี้การเข้าไปของผู้อพยพจำนวนมากมายมหาศาลเนี่ยมันก็ตามมาซึ่งปัญหาหลายอย่างจนตอนนี้เริ่มรับไม่ไหวแล้ว พอรับไม่ไหวก็ต้องหาทางออกแล้วค่ะว่า แล้วเราจะจูงใจให้เขาออกจากประเทศของเราออกไปได้อย่างไร ยกตัวอย่างประเทศสวีเดนค่ะ ประเทศสวีเดนก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีผู้อพยพเดินทางเข้าไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เริ่มได้รับผลกระทบจากไม่ใช่เริ่มอะค่ะ มีมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจึงกำลังหาวิธีการว่าจะจูงใจให้คนเหล่านี้ออกจากประเทศของเขาได้อย่างไร วิธีการที่เขากำลังใช้อยู่ตอนนี้ก็คือการเสนอเงินก้อนใหญ่นะคะ เสนอเงินสูงถึง 1,100,000 บาท เอาเงินไปล้านหนึ่งจะไปตั้งตัวกับประเทศของตัวเองก็เอาไป แต่ ช่วยออกจากประเทศของฉันไปเถอะนะคะ รัฐบาลสวีเดน เป็นประเทศที่กำลังมีแผนการจะเพิ่มเงินให้กับผู้อพยพสูงถึง 1,117,700 บาท อันนี้ที่เป็นตีเป็นเงินไทยนะ ถ้าเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณสัก 34,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้ผู้อพยพเหล่านี้กลับไปยังประเทศดั้งเดิมที่ตัวเองจากมานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้โครงการนี้ไม่ได้เพิ่งจะเริ่มต้น ก่อนหน้านี้แม้ทั้งรัฐบาลสวีเดนหรือว่าหลายประเทศในยุโรปเอง ก็พยายามจะเสนอเงินค่ะ เพื่อที่จะจูงใจให้คนเหล่านี้เดินทางกลับประเทศต้นทางของตัวเองนะคะ มีมานานแล้ว แล้วก็อย่างเช่นเยอรมนีนะคะ ก็มีการเสนอเงิน 2,000 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 65,000 บาท ฝรั่งเศสก็เสนอนะคะในราคา 2,800 ดอลลาร์หรือว่าประมาณ 92,000 บาท นอร์เวย์ก็เสนอเงิน 46,000 บาท เดนมาร์กเนี่ยเสนอสูงสุดเลยนะ เดนมาร์กเสนอ 493,000 บาทคือ 15,000 ดอลลาร์สหรัฐนะคะเป็นการกลับประเทศไปพร้อมกับเงินทุนเอาเงินไปตั้งตัวแต่ว่าส่วนจะกลับไหมเนี่ยบังคับไม่ได้อยู่ที่คนคนนั้นมากกว่าว่าเขาจะสมัครใจในการหอบเงินกลับไปหรือไม่เท่าที่ติดตามข่าวพบว่าน้อยมากค่ะ น้อยมากที่ยอมรับในข้อเสนอนี้อย่างสวีเดนเองก็เคยมีมาตรการในการเสนอเงินให้กับผู้อพยพเดินทางกลับประเทศต้นทางเหมือนกันนะคะเขาเคยเสนอตั้งแต่ปี 1984 เสนอเงินอยู่ที่ประมาณ 400-4,000 ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับอายุแล้วก็สมาชิกในครอบครัวแต่ว่าดูเหมือนว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จนะคะไม่สามารถจะจูงใจได้ตอนนี้รัฐบาลก็กำลังมีแผนใหม่ ปรับเพิ่มเงินให้ใหญ่ก้อนใหญ่มากขึ้นเพิ่มเงินเกือบ10 เท่าค่ะ ในการจะให้ คนเหล่านี้ยอมที่จะเดินทางกลับบ้านของตัวเองนะคะ ตอนนี้สวีเดนก็กำลังพูดถึงประเด็นเรื่องผู้อพยพ ที่สร้างปัญหาให้กับประเทศกันอย่างกว้างขวางรัฐบาลก็พูดเรื่องนี้ประชาชนก็พูดเรื่องนี้นะคะแล้วก็ดูแล้วท่าทีของรัฐบาลใหม่ก็มีความเข้มงวดกับผู้ลี้ภัยมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้แต่สวีเดนเท่านั้นค่ะหลายประเทศในยุโรปเองใน EU เองก็มีการใช้วิธีการเหล่านี้ด้วยนะคะสำหรับ 28 ประเทศในกลุ่ม EU มีอัตราผู้ย้ายถิ่นฐานและผู้อพยพเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีค่ะโดยจำนวนพลเมืองนอกสหภาพยุโรปที่เข้าสู่สหภาพยุโรปนั้นมีมากถึง 5,100,000 คนในปี 2022 นะคะคนเหล่านี้เดินทางมายุโรปด้วยวิธีการที่แตกต่างกันไปค่ะผิดกฎหมายก็มีเหมือนกันนะคะโดยมีคนที่เดินทางเข้ามาอย่างผิดกฎหมายถึง 380,000 คนเรียกว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะและตอนนี้ท่าทีของแต่ละประเทศในยุโรปนั้นก็เริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปคือเรียกว่ามีความเข้มงวดกับผู้ที่อพยพลี้ภัยมากยิ่งขึ้นนะคะยกตัวอย่าง นอกจากสวีเดนแล้วยกตัวอย่างเช่นฟินแลนด์ก็เป็นประเทศที่กำลังเผชิญสถานการณ์การไหลบ่าเข้ามาของผู้อพยพเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นจากโซมาเลีย อิรัก เยเมน แล้วก็ซีเรียนะคะซึ่งสร้างความลำบากใจให้กับรัฐบาลฟินแลนด์พอสมควรเลยทีเดียวค่ะจนเมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้มีการเสนอกฎหมายใหม่ที่อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ในเขตพรมแดนสามารถใช้กำลังกับผู้อพยพได้ถ้าเห็นสมควรตามสถานการณ์นะคะหรือแม้แต่ฝรั่งเศสเราก็พอจะเห็นข่าวบ้างเนอะว่าช่วงที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก 2024 ที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลฝรั่งเศสก็มีการสั่งอพยพคนไร้บ้าน ทั่วกรุงปารีสออกนอกตัวเมืองนะคะเพื่อทำให้ภาพของการจัดงานที่กรุงปารีสนั้นดูดีมากที่สุดแล้วก็ในกรุงปารีสเองมีคนไร้บ้านเป็นแสนคนเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ในจำนวนนี้เขาก็พอ ย้ายออกไปแล้วเนี่ยเขามีการตรวจคัดกรองด้วยว่าคนเหล่านี้ผ่านเกณฑ์ไหมถ้าไม่ผ่านเกณฑ์จะถูกส่งตัวกลับประเทศทันทีค่ะแล้วก็ปรากฏว่าพบว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะคะที่เป็นผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ถูกส่งตัวกลับประเทศต้นทางไปค่ะนอกจากนั้นเนี่ยในช่วงปลายปีที่แล้วรัฐบาลฝรั่งเศสก็มีการผ่านร่างกฎหมายใหม่ที่เพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองผู้อพยพเข้าประเทศมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็เพิ่มขอบเขตและความสามารถในการเนรเทศชาวต่างชาติที่ไม่ถึงเกณฑ์นะคะให้ดำเนินการได้นะคะและก็นอกจากนี้ยังเพิ่มข้อจำกัดของชาวต่างชาติที่ให้กำเนิดที่คลอดลูกในประเทศให้เข้าถึงสวัสดิการได้ยากยิ่งขึ้นด้วยคือเรียกว่าก็พยายามทุกวิถีทางนะคะในการจะกดดันให้คนเหล่านี้เนี่ยเดินทางออกจากประเทศของตัวเองนะคะนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับประเทศในแถบยุโรป